คุณเคยรู้สึกไหมที่คุณคิดว่าคุณทำทุกอย่างเพื่อคนคนหนึ่งแล้ว แต่คุณก็ไม่เคยดีพอสำหรับเขาสักที และต่อให้คุณดีแค่ไหน เขาก็ไม่เลือกคุณ แต่กลับไปเลือกคนที่ในสายตาคุณคิดว่าไม่ดีพอสำหรับเขาเลยแม้แต่นิดเดียว หรือเคยไหมที่คุณพยายามเพื่อคนรักของคุณมากแค่ไหน มันก็ไม่เคยพอ และสุดท้ายก็ต้องจบที่คำว่าเราเข้ากันไม่ได้ เอกทำงานหาเงินเลี้ยงคนในครอบครัว และเขาก็คิดว่าเขาทำทุกอย่างเพื่อคนรักของเขาแล้ว แต่คนรักของเขาก็ยังไม่มีความสุขอยู่ดี และเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไม เขามักจะพูดว่าดูสิ ฉันทำทุกอย่างให้เธอแล้วนะ ทำไมเธอยังไม่มีความสุขสักที แต่ในความเป็นจริงก็คือ เขาไม่เคยบอกกับเธอว่าเขารักเธอมากแค่ไหน หรือไม่เคยบอกกับเธอว่าเธอสวยเพียงใด เพราะในความคิดของเขา ไอ้คำพูดพวกนั้นมันไม่ได้สำคัญอะไร ในเมื่อเขาก็ทำทุกอย่างให้เธอแล้ว เขาทำงานหนักหาเงินเลี้ยงดูคนในครอบครัว ทำงานบ้านและอย่างอื่นอีกมากมาย เขาแสดงให้เธอเห็นถึงความรักที่แท้จริงแล้ว แล้วทำไมคำพูดเล็กๆน้อยๆพวกนั้นถึงสำคัญมากนักล่ะ เรามาลองจินตนาการว่าถ้าคุณเดินทางไปประเทศจีน แล้วไปพูดคุยกับคนที่เขาไม่เข้าใจภาษาอังกฤษ จากนั้นก็ประหลาดใจว่าทำไมเขาถึงไม่รู้เรื่องล่ะ ทำไมเขาถึงไม่เข้าใจฉันล่ะ ฉันพูดภาษาอังกฤษนะ ภาษาที่คนส่วนใหญ่ทั่วโลกใช้กัน ทำไมเธอถึงไม่เข้าใจฉันได้เนี่ย ความหมายก็คือ ผู้คนมีภาษารักที่แตกต่างกัน ในกรณีผู้ชายคนนี้ ภาษารักของเขาคือ act of service ซึ่งแปลว่าสื่อความรักด้วยการกระทำ ซึ่งผู้ชายส่วนใหญ่มักจะใช้ภาษานี้เป็นภาษาหลัก ส่วนภาษารักของภรรยาเขาคือ word of affirmation ซึ่งแปลว่าคำยืนยัน ภรรยาของเขาอยากได้ยินคำยืนยันว่าวันนี้เธอแต่งตัวสวย หรืออยากได้ยินคำยืนยันว่าเขานั้นรักเธอมากแค่ไหน แต่พอทั้งคู่มีภาษารักที่แตกต่างกัน มันก็เหมือนกับการที่คุณคุยกับคนจีนด้วยภาษาอังกฤษ แล้วก็ไม่เข้าใจกัน และรู้สึกโกรธว่าทำไมเขาถึงไม่เข้าใจคุณนั่นเอง Gary Chapman จำแนกภาษารักไว้ ห้า ภาษาดังนี้ หนึ่ง Word of affirmation หรือคำพูดยืนยัน สอง Quality time หรือเวลาแห่งความสุข หรือเวลาที่เราใช้ร่วมกับครอบครัว สาม Receiving gift หรือการให้และรับของขวัญ สี่ Act of service หรือการสื่อความรักด้วยการกระทำ ห้า Physical touch หรือการสัมผัส ทั้ง ห้า ภาษานี้เป็นภาษาที่ทุกคนมี แต่ให้ความสำคัญตามลำดับไม่เท่ากัน เราจะเห็นคู่ที่มีความสุขและรักกันว่าพวกเขาเหล่านั้นมักจะมีภาษาหลักที่คล้ายกัน เช่นสมมุติว่าภาษารักหลักของนาย A คือ quality time แปลว่านาย A จะรู้สึกถึงความรักที่สุดตอนที่เขาได้ใช้เวลาร่วมกับคนรักนั่นเอง และนี่ก็มักจะตามมาด้วย physical touch แปลว่าการสัมผัส สิ่งที่เขามักจะทำกับคนรักของเขาก็คือ การที่เขายืนทำอาหารมื้อเย็นด้วยกัน และนั่งคุยกันหรือใช้เวลาร่วมกัน และเหมือนกับ physical touch บางครั้งเขาก็แค่นั่งข้างๆกัน จับมือกุมมือกัน และไม่จำเป็นจะต้องลงลึกไปจนถึงการมีเพศสัมพันธ์แต่อย่างใด และความสัมพันธ์ของเขาก็ออกมาอย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียว แต่สำหรับคู่ของนาย A Words of affirmation สำคัญต่อเธอมาก แต่สำหรับนาย A มันไม่สำคัญมากเท่าไหร่ เขาไม่มีความจำเป็นต้องให้ใครมาบอกว่าเขาหล่อหรือหน้าตาดี หรือมาบอกรักเขาทุกวัน แต่เขาก็ไม่ได้คิดว่าเพียงเพราะมันไม่สำคัญสำหรับเขา มันก็เลยไม่สำคัญ ไม่ครับ เขาบอกรักภรรยาของเขาทุกวัน และบอกว่าเธอนั้นสวยเพียงใด แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ไม่สำคัญสำหรับเขาก็ตาม เพราะเวลาที่เขาพูดออกมา มันทำให้เขามีความสุขไปด้วย และข้อแตกต่างระหว่างหนังสือกับความเป็นจริงก็คือ ในหนังสือนั้นบอกให้เราค้นหาความต้องการของคู่เรานั้นคืออะไร และพยายามเรียนรู้และปรับภาษาให้เข้ากัน แต่โดยส่วนตัวของผม ผมมีความเห็นที่แตกต่าง จินตนาการว่าวันนี้คุณแต่งงานมาได้ สามสิบ ปีแล้ว และคุณทะเลาะกันตลอด หรืออาจจะมีปัญหาถึงขั้นมีความคิดหย่าร้างกันเลยทีเดียว ถ้าเช่นนั้นคำแนะนำของหนังสือก็เป็นวิธีที่ดีที่จะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น แต่ในความคิดของผมคือ เราควรที่จะมองหาคู่ที่มีภาษารักหลักที่ใกล้เคียงกับเราตั้งแต่แรก มองย้อนไปที่นาย A กับแฟนที่มีภาษารักหลักใกล้เคียงกัน ต่างกันตรงที่ word of affirmation แต่นั่นก็เป็นเรื่องเล็กน้อย ถึงแม้มันจะไม่ใช่ภาษาธรรมดาของนาย A แต่เขาก็ชอบมัน เปรียบเช่นภาษาอังกฤษ มันอาจจะไม่ใช่ภาษาแม่ของนาย A แต่เขาก็ชอบมัน แต่ถ้าวันนี้ภาษารักหลักของนาย A เป็น act of service เขาก็คงไม่ชอบมายืนทำอาหารหรือนั่งจับมือกัน เขาจะรู้สึกถึงความรักเวลาที่แฟนของเขาทำความสะอาดบ้าน เอาขยะไปทิ้ง หรือทำอาหารให้เขากินนั่นเอง มันฟังดูง่ายใช่ไหมครับ ก็แค่การหาให้เจอว่าคู่เราชอบอะไร แล้วก็ทำมันแค่นั้นเอง ไม่ครับ มันไม่ง่ายแบบนั้นหรอก เพราะประเด็นก็คือ คุณจะทำมันได้นานสักแค่ไหน เพราะในระยะยาวคุณจะรู้สึกเหนื่อยที่ต้องคอยบอกคอยเตือนให้เขาเก็บห้อง ล้างจาน บอกรักคุณ เพราะภาษารักของคุณไม่ได้เรียงลำดับไว้คล้ายกันตั้งแต่แรก มันก็เหมือนถ้าคุณเกลียดภาษาเยอรมัน คุณเกลียดแกรมมาของมัน คุณเกลียดการออกเสียงหรือทุกอย่างคุณไม่อยากจะได้ยินมันเลย แต่แล้วคุณก็ไปเริ่มคบกับคนเยอรมัน แล้วคุณก็คิดว่าทำไมมันถึงได้ยากขนาดนี้ ทำไมมันถึงได้ทรมานแบบนี้ ทำไมเขาถึงไม่เรียนรู้ภาษาอังกฤษ และคุณก็คิดว่าฉันจะลองฝึกพูดภาษาเยอรมันดู แต่มันจะดีกว่าไหม ถ้าคุณเริ่มต้นกับคนที่ใช้ภาษาอังกฤษตั้งแต่แรก เพราะคุณชอบภาษาอังกฤษอยู่แล้ว คำแนะนำของผมก็คือ หาภาษารักหลักของตัวเองให้เจอ รู้ว่าเรามีการใช้ชีวิตแบบไหน หลังจากนั้นหาคู่ที่มีภาษารักหลักคล้ายคลึงกัน แต่ตระหนักในใจไว้เสมอว่ามันต้องมีความแตกต่างกันเล็กน้อยอย่างแน่นอน และถามตัวเองให้ได้ว่าไอ้ข้อแตกต่างเล็กน้อยนั้น เราจะรับมันได้มากน้อยแค่ไหน การที่คู่ของคุณจะไม่บอกรักคุณเลย หรือบอกว่าคุณสวยแค่ไหน แต่เขาจะดูแลคุณ ปกป้องคุณ กอดคุณ จูบคุณ หรือการที่คู่คุณมักจะมีของขวัญมาให้คุณเสมอ แต่เขาจะไม่มีเวลาให้คุณเลย ถ้ามันเป็นสิ่งที่คุณยอมรับได้ มันก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าคุณยอมรับมันไม่ได้ ผมแนะนำให้คุณหาต่อไปก่อน อย่าตกลงคบกับใครเพียงเพราะหวังว่าคนคนนั้นจะเปลี่ยน เพราะสุดท้ายแล้ว ไม่เขาก็เรานั่นแหละ ที่ต้องเป็นคนเปลี่ยน คำถามก็คือ ใครล่ะที่จะยอมเป็นคนเปลี่ยน